ก็สวัสดีนะครับวันนี้ครูผิงเอาความรู้มาแบ่งปันนะครับตามเคยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ได้กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆจะได้เอาความรู้มาแบ่งปันให้ทุกๆวันนะครับโอเควันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องว่านะครับ คำพูดนะครับคำพูดคือสิ่งที่เรานะครับพลาดกันได้มากที่สุดนะครับเข้าใจไหมครับเวลาเราพูดนะครับเราพูดออกไป มันมีสองเป็นดาบสองคมนะครับคำพูดนะครับ เราพูดออกไปโดยไม่เราคิดไม่ไตร่ตรองก่อนนะครับพูดนะครับแต่ปากกับใจถ้ามันตรงกันก็ดีนะครับ คำพูดหรือข่าวนะครับ เราฟังจากข่าวนะครับการเราดูนั่งข่าวนะครับมันข่าวมันทำเราดูแล้วเราสะเทือนขวัญไหมนะครับมันทำให้เราจิตตกไหมทำให้หมดพลังไหมนะครับตรงนี้พวกข่าวก็เหมือนกันครับข่าวก็เวลาเราดูนะมันข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะครับถ้าคุณฟังแล้วคุณ จิตตกนะครับไม่มีพลังนะครับเพราะฉะนั้น มันก็สำคัญการฟังข่าวนะเสพข่าวลบๆนะครับ มันข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะครับเวลาเราฟังข่าวหรือนั่งดูเหตุการณ์นะครับ ที่ขึ้นเรานะครับมันจะนะครับสิ่งที่หนึ่งที่เราควรพลาดกันได้ง่ายมากเลยนะครับที่สุดเนี่ยคือคำพูดของเรานะครับคำพูดก็เหมือนกันนะครับเราจะพูดเราไม่คิดไม่ทันคิดนะครับว่าคิดก่อนครับไม่ใช่วันทุกที่พูดเลยนะครับ มันเป็นดาบสองคมเวลาเราพูดส่วนมากถ้าเราคำที่พูดดีนะครับพูดเร็วใครได้ยินได้ฟังเนี่ยพูดแล้วเอามันมีพลังนะครับ เนี่ยถ้าคุณพูดแล้วก็มันเหมือนพูดแล้วเป็นใส่ยาพิษนะ คำพูดของคุณนะครับ มันสำคัญนะครับเวลาเราพูดออกไปนะครับมันจะถอยกลับมาให้มันตาปูนะครับมันต่อมันเป็นรอยนะครับค่อยควรก่อนคิดโปรดพิจารณาก่อนว่าเราพูดนะมันถูกไหมแต่ถ้าจริงๆให้ดีที่สุดนะครับพูดสิ่งที่ดีๆพูดแต่คำเพราะๆนะครับไม่ว่ากันกายวาจาใจนะครับพูดก็ต้องพูดสิ่งที่ดีๆนะพูดที่เป็นมงคลนะครับออกมาคำพูดของเราพูด ไม่เคยคิดอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังอยากจะพูดอะไรก็พูดออกไปนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ เช่น ลูกทีมครูเองก็เหมือนกันนะมีคนเนี่ยขายของแล้วนะครับ ขายเสร็จแล้วเขาซื้อของเสร็จเรียบร้อยเขาบอกว่าเขาพูดนะครับ ท่านที่เขาซื้อของเสร็จแล้วไปพูดกับคำที่ว่ามันเป็น เอ้ยน้องนี่สวยนะเนี่ย น้องสวยนะหนูสวยนะนะครับสวยทุกอย่างแต่ฟันเหลืองนะครับอย่างนี้เองนะครับ เพราะมัน ไม่สมควรนะครับคำที่เราพูดออกไปนะมันไม่เวอร์เกินไปนะครับ ฟังแล้วนะครับมันได้ฟังแล้วก็มันมีรู้สึกดีอ่ะเข้าใจไหมครับพูดแต่สิ่งดีๆนะครับ นะครับคิดก็แต่เรื่องคิดก็คิดแต่คิดสิ่งดีๆนะถ้าเราคิดก็ทางด้านความคิดนะครับเขาเรียกว่าเป็นบาปเป็นอกุศลนะครับในทางความคิดก็มีนะครับทำบาปบางทีอยากจะฆ่ามันจะตบมันเห็นไหมครับ อย่าคิดว่าไม่รู้นะครับ เพราะว่าจักรวาลเขารู้เราพูดอะไรใช่ไหมครับและคิดอะไรใช่ไหมเพราะการพูดก็สำคัญครับให้พูดแต่สิ่งดีๆนะครับขอบคุณชื่นชมคนอื่นนะครับไม่ไปเจอเขาว่าเดี๋ยวนี้อ้วนขึ้นนะครับอ้วนมากเลยนะครับก็ไม่ไหวนะครับแต่จริงๆคำพูดบางทีเราไม่ได้เคยคิดก่อนว่าโอ้ยเราพูดอันนี้มันจะถูกหรือเปล่านะครับ มันตรงก็สิ่งที่ตรงก็ มันก็ ตรงก็จริงอยู่แต่ว่าไม่สมควรที่จะพูดว่าเดี๋ยวนี้อ้วนทั้งๆที่อ้วนเขาว่าเดี๋ยวนี้อ้วนขึ้นเยอะอ้วนขึ้น เนี่ยถ้าเราจะเปรียบเทียบก็ถึงแม้ว่าอ้วนก็จริงๆแล้วว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราอ้วนนะผมกินอย่างนั้นออกกำลังกายอย่างนั้นเราพูดสิ่งที่เช่นช่วงที่แบบเราแนะนำนะครับเราไม่ว่ามันเดี๋ยวนี้อ้วนเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ดูไม่ได้อย่างนี้ยังไม่ไหวนะครับไปตำหนิเขานะครับไปพูดอะไรวาจาที่เราพูดออกไปนะครับมันไม่ดีเพราะว่า ถ้าปากกับใจตรงกันก็ดีนะฮะแต่จริงถ้าเราชมนะครับชมคนอื่นนะครับชมตัวเองชมคนอื่นนะครับพูดแต่สิ่งที่ดีเนี่ยเป็นพูดดีก็เป็นสีแก่ปากพูดไม่ดีก็เป็นปากเป็นสีนะครับ มันกระทบนะคนรอบข้างก็ไม่ดีนะครับถ้ามันอะไรมันนั่นเราเงียบแล้วพูดออกมาแต่ละคำนะครับ เขาเรียกว่าอยู่หลายคนอยู่คนเดียวระวังความคิดอยู่หลายคนระวังความคิดนะครับอย่าลืมนะครับว่าโอกาสหน้ามีโอกาสดีๆก็ครูผิงนะครับเสดีสายเศกจะเอาความรู้มาแบ่งปันให้ทุกๆวันนะครับก่อนอื่นช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆเพื่อเป็นในกฎจะได้เอาความรู้มาแบ่งปันให้นะครับวันนี้ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีคิดสิ่งไหนให้สมปรารถนานะครับให้ได้สมบัติทางโลกและทางธรรมวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับประสบใกล้ปีใหม่แล้วนะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองให้ได้มาเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญเป็นคนรวยดังมีอิทธิพลในความนี้นะครับสวัสดีครับ